สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธเดือนสองปีมะเมีย ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธเดือนสอง ปีมะเมีย เป็นคนใจดี พลังชีวิตเป็นเลขรหัสชีวิตคิดบวก จะเป็นคนที่มุ่งมั่น เก่ง แกร่ง ทำอะไรด้วยใจรัก ต่อสู้ฟันฝ่าได้ทุกรูปแบบ เป็นคนสู้ชีวิต มีความอดทนในการรอคอยสูง บุตรบริวารเป็นคนรักสวยรักงาม รักความสงบ บางครั้งสร้างปัญหามาให้ไม่สบายใจบ้างเล็กน้อย แต่ก็อยู่ในโอวาทช่วยครอบครัวทำมาหากินดี สุขภาพไม่ค่อยจะดี มีโรคประจำตัวแต่เด็ก วู่วาม คุมจิตไม่อยู่ สุขภาพเกิดจากอารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย จะพาลทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย หาเงินเก่ง อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากกินอะไรก็ได้กิน กล้ารับภาระ รับผิดชอบครอบครัวเก่งมาก ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สี่ช่วงครับ เริ่มต้นจากอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม และ แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สามสิบห้าถึงสามสิบหก ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ และ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ต้องขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ไม่ต้องไปจำ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงละเอียดกับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ